มาพี่น้องป้องป่ายมื้อนี้หาเฮ็ดอีกเด้ออยู่หน้าเจ้าของอีกค่ะ มามาลุ้นน้ำยายตุ้มเด้อสิได้เฮ็ดบ่ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยย่านน้ำเข้ากล้องเด้อ่านแล้วดอกแรกอ่ะคุณยายเก็บ ปาดตีนมันเลยนะ เอามีดนี่มันจะได้คมๆอ่ะฮะ
หายแล้วดอกนะ
จ้ะหายละนั่น
เอาหายล่ะ แน่
คนมากินข้าวเหนียวกับไปสู่ของกิน
เพื่อคอยบอก
อีกหนึ่งดอกสวยๆ
เขาก็บอกอยู่เด้ เจ้าทายอยู่ทั้งเทิงเขาเอาทั้งใต้เจ้าทายทั้งใต้เขาก็ลงไป คุณแหละ
ผู้เว่าให้ละเอา
นี่เฮ้ยมาเบิ่งข้าง
เห็ดพึ่ง เอองามงามอย่าเอาดอกน้อยๆนะ เอาเป็นยังดิ อ่ะหนึ่งดอก
เออ เออ นี่เด้
อันนี้หมายไว้อยู่
ค่ะ สามดอก
อ่ะ เก็บเลยจ้ะ ขอค่ะมื้อนี้ขอสิถ่ายคลิปค่ะ หมายไว้ก็ยังบ่ทน อ่ะไปไข่มันอันนี้
กะมาที่ล่ะ
แม่นบ่เห็นละโงก
กะซ้ำอยู่เถียงเฮาหั่นล่ะ
บ่แม่นเห็ดระโงก
เฮ็ดดิน
พอสิจื้อได้บ่บุล่ะ
มันบ่เออเฮ็ดดิน
เห็ดดิน
เฮ็ดดินก็เอา
ได้อยู่บ่
โอ้สำนี้ก็ได้แกงพอ
หาแกงเปียงนี่นะ
ญาติกันญาติเฮ็ดกัน โอ้ยน้ำเข้ากล้องเลย อืมงามๆเลยอ่ะ
เป็นหยังจังวะ
ยายฟ้าวบ่ต้องตัดก็ได้ตีนมันนะไปเลย
แล้วฟังคุณด้วยมีครีมแบบนี้
บ่ทันเขา
อันนี้ครีมเดี๋ยวฟังคุณด้วย
จ้ะ
เดี๋ยวไปตามมัน
อันนี้ บ่ต้องตัดออกไปตัดอยู่ในเถียงเขาพอขวัดเอาเลยหมายว่ายังเอาเต็ก ค้นเลยเนาะ อีกสองดอกหมายไว้กะ ลืมหดมงอันนั้นมา
โอ้
ฟ้าวเอาบ่ได้ตัดตีนเด้อพี่น้องเด้อญาติเฮ็ดกันมื้อนี้ <laughs> แวบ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 ป้า
ไข่
นี่นี่เอาอยู่บ่น้อยๆอ่ะเอาบ่แม่นอันนั้นเฮ็ดเฮ็ดหยังอันนี้
เห็ดระโงกเหลืองได้นี่หรือว่าหยัง
ละโงกขาว
บ่แม่นเลย
เฮ็ดหยัง
เห็ดระงากอยู่นี่
เอาบ่
บ่แม่น
เอาซะโอ้ยดีใจเบิดเฮียค่ะเฮีย
โอ้ยอันนี้บ่ได้แพ้วหนูเอาเด้อนี่
ผมเห็นแล้วนะ
อ้าวแม่บอกเว้ย
กันนะ อันเดียวกันเลยครับ
อันเดียว
หมายไว้ป่านนี้เขาก็ยัง แต่เสื้อเขาหันแหละ
กันสามดอกผมกุ้มไปบัน
เฝ้า หมายไว้ป่านนี้เขาก็ยังญาติติดญาติมือ บอกว่าขอซะขอซะมันยังย่างหาติดบ่เห็นหรอก อ่ะอ่ะ เข้าหมายไว้
ม
โอ้โซ่
เออลานก็ห้องใส่แล้ว
โซ่ก็ขาดพอโซ่
อ้าวอ้าว
อ่า ขึ้นไป เออ เราบ่เห็นนานล่ะ
แทนที่เฮาย่างหาแบบนี้สิหนีบ่หนีเห็นบ่
ก็ตรงนี้ก็ ทางมนฮะ
ตัวนี้เจ้าบ่ได้หมายเด้อค่ะก็เอา
อืมแต่บ่ได้หมายมันเห็นหมดเลยก็จะมันเห็น
อ่ะอีกสองดอกฟ้าวฟ้าวฝนตกน้ำสิเข้ากล้อง บ่ต้องอันนั้นดอกตีนมันฟ้าวฟ้าวน้ำคน พึ่งขม
คือคมอันนี้
พึ่งขมก็เอายาย
เอานะ
ยามอันนั้นแล้วมันบ่ได้
เออโอ้ยงาม
มีได้
อะไรนะ
พึ่งขมอันนี้แหละเห็นเมื่อกี้นี่ เห็นแล้ว ป้าดอกนี่ อืม
งานดอก
ว่าคนมีบริโภค
เอาเนียนน้อยเออเจ้าบ่ได้ปกเด้อตัวนี้ละเว้า
โอ้ย
ก็ปกไว้อันนึงก็มันอยู่ข้างกันเนาะ
ทางการมันปกเอาปกมาดูจะเห็นสามอันเลยนะ
เอาพอได้พี่น้องพอได้ อ่ะหนึ่งดอก
อะไรครับตามมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห
อ่ะ ดอกนี้สวยๆ
เดี๋ยวลงไปบนพูดมันหน่อยนะพี่
บานละบ่ได้มีได้เมื่อวานนี่อันนี้ครับตาลงไปดูเลย มุกบ่ได้มีได้เมื่อวานนี่ค่ะมีแต่เป็นไข่สามสี่ไข่นี่แหละเอามุงนี้นะ
ครับคุณตา โอ้ยฝนตกแล้ว
อ่ะอีกหนึ่งดอก
โอ้
อืมอย่าเผลอ
โอ้ปกกระสอบมันปกจะเอาเลยเนาะ
ปกไว้ให้เขาเฮ้ยหมายไว้คักบ่
มาถึงเอาเลยแหละเนาะ
เออ นี่พี่น้องเอ้ยเรือเขาเจ้าเอาได้นี่ปกไว้จองไว้กระโบเรือ
อืมแต่ยังไม่ต้องหา อ่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวตาให้เดี๋ยวตาขึ้นไป
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกจะพาไปทางนู้นนะ พอจะได้เรียกค่อยกินข้าวแล้วก็ใช้ตัวนี้
เจ้าบ่ได้ไม้นี่อันนี้เขาเห็นนี่คันคันเขาเห็นเขาก็ว่าเจ้าบ่ได้ไม้ไว้
เออ
ย่างข้างเขาเลยเด้อโอ้ย พี่น้องเอ้ยญาติเฮ็ดกัน
ญาติเฮ็ดในที่เจ้าของบ่
นักญาติเฮ็ดในนาเจ้าของ
ไปญาติเขาเอาบ่
ได้ญาติคนมาหาเด้อพี่น้องเด้อ
หมายไว้เขาก็ซ้ำหมายไว้ให้เขาบ่
หมายไว้ก็ทำหมายไว้ให้เขาเอ้า เฮ็ดได้ไดซะยากลูกยากหลานเนาะ
เออบ่
ตั้งใจว่าสิเอาหลานมาหาได้มื้อนี้ฝนพัดตกเอ้าให้หลานอยู่ในเถียงเอาบ่ได้ซะมันนะมันเนาะอีกหนึ่งดอกปกไว้กะเฮียแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวดอกบานๆนะเอาอยู่บ่
เออนั่นไอ้ดอกบานไอ้ดอกบานตัวนี้
เอา
มันเป็นร่มมันบ่บานร่มมันบ่
เออ บานล่มนี่เอาอยู่บ่นี่
โอเคคือมันละเออบานร่ม
นี่ระเบ้อนี่เรือเขาระเบ้อนี่นี่นี่
เองขาดเป้าแล้ว
นี่อันนี้ยายเอาอยู่บ่เอาไว้ให้เป็นเสื้อซะนะ
เอง
ใช่ใช่บานร่มมันบ่
มัน
อืม
มันอันนั้น
บาน
เออบานร่ม
แล้วโอ้
แห้ง
มันเศร้าแล้ว
เศร้าซะ
เศร้า
มันเศร้าแล้ว
เออ
แล้วเขาพกว่าอยู่ใส่
ดอกน้อยนึงโอ้ยปกไว้เขาเจ้าก็เอาเต็ด
น้อย ดอกน้อยก็จิตติด
อันนี้ก็เอารุดว่า
เอาโลด
คันบ่เอาละ บ่ได้เรือละมื้ออื่นก็ได้
อืม คำหนึ่งละ
ในในคีมันใจมันบานบ่
เออว่าสิจงไว้ได้เมื่อวานเนี่ยยาย
ว่าสิบาน